Netflix เอาอีกแล้ว เล่นเรื่องเดือดอีกแล้ว ล่าสุดจับเอาประเด็นธุรกิจขนส่งมาตีแผ่ในเวอร์ชันซีรีส์เล่นใหญ่ตั้งแต่เปิดตัว โปรโมท สงครามส่งด่วน คือซีรีส์ไทยอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกนะ ใครดูมาแล้วมาคุยกันหน่อยครับ กับจังหวะจะรีวิว สงครามส่งด่วน สงครามส่งด่วนเป็นผลงานจากร่วมกับไก่ณัฐพลบุญประกอบ หรือว่าพี่ไก่น้องชายแท้ๆของพี่หมูชัยนพครับ ผู้สร้างซักซีดและเรื่องล่าสุดนะครับของพี่หมูก็ซองแดงแต่งผีที่เพิ่งทะลุ100 ล้านไป ปกติแล้วงานพี่ไก่เนี่ยจะขายความเข้มข้นครับจริงจัง เราเลยได้เห็นบทบาทของพี่ไก่เป็นผู้กำกับแนวสารคดีตั้งคำถามซะมากกว่า แต่งานนี้เนี่ยแกกลับมาจับงาน mass ติดตลาดอีกครั้งครับ ถ่ายทอด story สุดมันร่วมกับ Netflix บอกเลยว่างานนี้ก็เดือดไม่แพ้กัน
ที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้มันคือธุรกิจหมื่นล้าน
เรื่องราวของสงครามส่งด่วนจะเล่าตั้งแต่ตัวเอกเนี่ยเป็นแค่เด็กดอยทำงานเหมืองทรายไต่เต้ามาเป็นสตาร์ทอัพอนาคตไกล เราจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยต้องกัดฟันดิ้นรนแค่ไหน ทั้งการไขว่คว้าโอกาสมากมาย การทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง ซึ่งตัวละครนี้ครับก็คือสันติที่รับบทโดยคุณไอซ์ตัวละครสันติก้าวเข้าสู่เกมโหดอย่างธุรกิจขนส่งเอกชนท้าชนกับบริษัทขนาดใหญ่ เส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยความคลั่ง การเสียน้ำตา และชีวิตที่แขวนอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลา ซึ่งตลอดการเติบโตของตัวละครนี้ครับ ซีรีส์ทั้งหมด 7 ตอน จะนำเสนออุปสรรคมากมาย ตั้งแต่เขาเนี่ยเริ่มตั้งไข่ โดนหักหลัง การแก้แค้น และการปะทะกันทางธุรกิจขนส่ง ราวกับสงครามอย่างที่ชื่อซีรีส์เนี่ยมันตั้งเอาไว้แล้วก็เห็นว่าซีรีส์เนี่ยมีการหยิบเอาโครงเรื่องบางส่วนของคุณคมสันลีมาเป็นแรงบันดาลใจครับ มีบางอย่างที่หยิบมาใช้จริง และปรับแต่งเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ ถ้าขนส่งของตัวเอกอย่าง Thunder มีความคล้ายคลึงกับขนส่งสีเหลืองบ้านเรา ความรู้สึกหลังดูจบก็คือ โอ้โห โคตรเซอร์ไพรส์ ซีรีส์สงครามส่งด่วนเนี่ยสนุกกว่าที่คิด คือไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะมาแนวสนุก แต่พอมันมาแนวเนี้ย มันก็ไม่ตึงเครียดดี มันก็ work ดี สนุกอย่างน่าติดตามตลอดทุกตอน คือทีแรกเนี่ยดูจากตัวอย่างอ่ะผมเข้าใจแล้วก็ตั้งความคาดหวังว่าสงครามส่งด่วนจะต้องออกมาดูตึงเครียด เข้มข้น เฉือนคมกันแบบเดือดๆแต่ซีรีส์ไปไกลกว่านั้นครับ มันนำเสนอได้ทุกอารมณ์อย่างไม่ฝืน ท่ามกลางบรรยากาศของเรื่องราวที่เข้มข้นและเครียดขึ้นทุกตอนทุกตอนซีรีส์เนี่ยจะมีจังหวะซึ้งๆ มีพลังมิตรภาพ มีการเติบโตของตัวละครให้เรารู้สึกว่าดูแล้วมันอบอุ่นจังเลย ซึ่งแม่งเป็นสิ่งที่ผมไม่คาดหวังจากมันเลยครับ แต่พี่ไก่เลือกจะนำเสนอในส่วนนี้ด้วย ทำให้ซีรีส์เนี่ยมีรสชาติที่ครบ คือแม่งเป็นซีรีส์ mass mass เรื่องหนึ่งได้เลย เดี๋ยวผมจะมาพูดต่อว่าทำไม หนึ่งครับคือนักแสดงและการนำเสนอ นอกจากนักแสดงนำอย่างพี่ไอซ์ที่ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าแกเล่นดีอยู่แล้ว และแกเป็นนักแสดงคนไทยคนหนึ่งที่ทำการบ้านหนักมากๆ เห็นแกแบบขึ้นลงเรื่องน้ำหนักเยอะมากเลยก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันครับ เก็บทุกเม็ดตัวละครจริงๆนะคนเนี้ยคือเริ่มตั้งแต่การแปลงโฉมตัวเองให้มันเป็นเด็กดอย คือหน้าตามันไหม้แดดตัวนี่ผิวดำผิวแทนมาเลย เปลี่ยนลุคไปเลยประมาณหนึ่งการฝึกพูดจีนแบบคล่องแคล่วครับเขาไม่ใช่แค่พูดได้ แต่ว่าการ acting การนำเสนอตัวละครแล้วก็อารมณ์ของตัวละครเนี่ยมันไปพร้อมๆกัน คืองานแสดงของซีรีส์เนี่ยไม่ธรรมดาเลย ซึ่งนี่ยังไม่รวมกับคนอื่นๆที่โคตรเซอร์ไพรส์ผมอีกนะ ผมจะขอยกมาแค่ 2 คนนะครับ นั่นก็คือพี่เจนเย่ครับ คือผมไม่ได้ตามงานแสดงของนักแสดงท่านนี้เท่าไหร่ ที่จำได้แบบติดตาเลยก็ตั้งแต่ตอนที่เล่นซีรีส์ชุด The Gifted นักเรียนพลังกิฟนู่นเลย เธอมารับบทเป็นเสี่ยวหยูครับหนึ่งในทีมบริหารของสตาร์ทอัพของพระเอก ซึ่ง setting ของตัวละครเนี่ยมันเป็นคนจีนนะครับ เท่ากับว่าก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ต้องพูดจีนเยอะมากๆ ซึ่งเขาก็ทำได้ดีมากๆ ผมไปทำการบ้านมาครับ เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าพี่เจนเย่เนี่ยเป็นลูกครึ่งไทยไต้หวันด้วย อย่างไรก็ตามครับ การถ่ายทอดบทบาทตัวละครสาวนักธุรกิจที่มีความเคร่ง มีความแข็ง มีความขี้เหนียว ดูจะเป็นเสาหลักของทีมที่สุดเนี่ย เธอก็นำเสนอมุมนี้ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม และอีกคนครับผมไม่รู้นะว่าพี่เขามีผลงานอื่นๆก่อนหน้านี้ไหม คือไม่รู้ว่าเป็นนักแสดงมาก่อนไหมด้วยซ้ำครับ แต่แม่งเล่นโคตรดีเลย ขออนุญาตหยาบคายนะครับ เขาคนนั้นก็คือพี่พลังครับที่รับบทเป็นรุ่ยเจีย หัวหน้าฝ่าย tech ของสตาร์ทอัพ Thunder คือเล่นดีแบบเล่นดี เล่นแรง dialogue บ้าๆเนี่ยแกเอาอยู่หมด ด่าสาดกระจายเสน่ห์ล้นจอครับ ดึงดูดแล้วก็แย่งซีนตัวละครอื่นๆได้สบายๆ
ถ้าไม่ไหวก็ลากลับบ้านให้แม่มึงเลี้ยงไป
นอกจากนี้ผมขอชื่นชมนักแสดงเสริมทุกคนเลยนะครับ ทุกคนจริงๆนะทั้งคุณเอกธเนศครับ นักแสดงรุ่นใหญ่มีความเทาๆมืดๆ จะร้ายมันก็ร้าย แต่มันก็ทิ้งบทเรียนครับให้กับตัวละครแล้วก็คนดู คุณพีทพัชระครับที่รับบทเป็นเคนอาจจะไม่ได้โผล่มาเยอะมากครับ แต่ก็มีการนำเสนอความเจ็บปวดตัวละคร เป็นตัวละครลูกเจ้าสัวครับที่อยู่ในเงาของพ่อตลอดเวลา ซึ่งคุณพีชนำเสนอบทนี้ได้ดีมากๆ แล้วก็พี่ๆคนอื่นๆนะจากแซลมอนนะผมจำพี่ๆได้นะครับ ที่เล่นเป็นเลขาที่เล่นเป็นเพื่อนพระเอกเนี่ยผมจำพวกพี่ได้นะ แต่ผมจำชื่อพวกพี่ไม่ได้ขอโทษจริงๆฮามากปวดมากแล้วก็พอถึงซีนอารมณ์ที่ต้องปะทะกันก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ซึ่งการแสดงทั้งหมดนี้ครับ ผมรู้สึกว่าโหแม่งโคตร international เลย มันมีความเล่นใหญ่นะ แต่มันก็เข้าถึงง่าย คือมันไม่ติด art อ่ะ คือมันนำเสนอแบบตรงไปตรงมา แต่มันก็ไม่ละคร มัน feel แบบซีรีส์เกาหลีครับ ที่เรื่องงานแสดงเนี่ยมันมี dialogue แบบฮาๆล้นๆ มี acting แบบเวอร์ๆแต่พอดูแล้วมันพอดี มันดูแล้วแบบ กลมกล่อม โดยเฉพาะ character ของพี่พลังนะ ผมชมอีกรอบหนึ่งนะไอตัวหัวหน้าฝ่าย tech เนี่ยโอ้โหการแสดงแล้วแบบผมเห็นแล้วมันนึกถึงซีรีส์ตลกของซีรีส์เกาหลีเลยอะมีไม่กี่ครั้งนะครับที่ผมจะจั่วหัวแล้วก็ชมเรื่องการแสดงก่อนเป็นอันดับแรกเพราะว่าผมไม่ถนัด แต่เรื่องนี้เนี่ยมันต้องให้เขาเลยจริงๆมันโดดเด่นจริงๆแล้วมันก็เป็นจุดแข็งที่สุดของสงครามส่งด่วนด้วยครับ ในส่วนต่อมาก็คือการเติบโตที่นำเสนอออกมาได้ดีมากๆ ซึ่งก็ต้องชื่นชมใน part ของบทนั่นแหละครับ ผมชอบนะที่ได้ดูตัวละครจนถึงจบ แล้วก็เห็นว่าตัวเอกเนี่ยมันอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่พอมองกลับไปแล้วแบบโห มึงเติบโตขึ้นมากเลยว่ะ คือมันเก่งมากเลยว่ะ โคตรภูมิใจในตัวมึงเลย ผมดูจบแล้วแล้วผมรู้สึกแบบนี้กับตัวละครสันติครับ คือเราได้เกาะติดเขาอ่ะอยู่ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กตักทรายอ่ะ ได้เห็นว่าสันติเนี่ยมันติดลบนะ เข้าใจมันหมดเลยว่าทำไมมันถึงอยากทำธุรกิจนี้ทำไมมันถึงเป็นคนกัดไม่ปล่อยทำไมไม่ยอมแพ้ รวมไปถึงตัวละครอื่นๆที่เข้ามาเสริมครับ ซึ่งพวกเขาก็จะมีปมปัญหาในตัวเองเหมือนกันนะ เราตั้งแต่พวกเขายังไม่รวมตัวกัน ยังไม่ถูกขี้หน้ากันจนมารวมกันกอดคอกัน มันเหมือนเราได้เติบโตไปพร้อมกับพวกเขาจริงๆ ซึ่งผมรู้สึกได้อย่างเต็มเปี่ยมเลย คือทุกคนในเรื่องเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบมันเติบโตหมดเลย เติบโตยันตัวละครเคนของคุณพีชด้วยนะ เจ้าสัวตอนท้ายเนี่ยก็ไม่ได้โดนบทบาทมันป้ายสีให้เป็นตัวร้ายอ่ะ คือพอซีรีส์มันพาเราไปถึงจุดที่แกะทุกส่วนออกมาแล้ว แล้วก็นำเสนอว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันจะสื่ออะไรกับเรา ผมกลับรู้สึกว่า นี่แหละเกมธุรกิจมันมีคนที่แพ้ มันมีคนที่ชนะ มันมีคนที่ได้ไปต่อ ส่วนคนแพ้เนี่ยมันก็จะมีทางลงของมัน แล้วมันก็จะไปต่อได้ของมันในแบบอีกทางหนึ่งกลายเป็นว่าดูจบแล้วมันดีอ่ะซีรีส์มันไม่ได้พยายามจะตีแผ่ความ dark ของเกมธุรกิจขนส่งขนาดนั้น แต่โฟกัสไปที่ตัวละครที่ดิ้นรนมากๆจนประสบความสำเร็จ ซึ่งแม่งดีมากเลยเว้ย
รู้ไหม ทำไมผมเลือกมาทำธุรกิจเอกเพชร ผมแค้น
และ2สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมชอบสงครามส่งด่วน 1 คือการนำเสนอการแสดงที่มันดีงามมากๆ ดูขายได้ในต่างประเทศผมขอให้คนดูทั่วโลกชอบเรื่องนี้นะครับ 2 ก็คือบทที่เข้าใจว่าตัวเองจะเล่าอะไร และจะลงที่ตรงไหนให้งดงามที่สุด ซึ่งพอทุกอย่างมันลงตัวปุ๊บ ส่วนที่เหลือก็คือการเอาคนดูให้อยู่ตลอดทั้ง 7 ตอน สงครามส่งด่วนมันก็เอาอยู่ครับมันโยนปมโยนสถานการณ์สนุกๆเข้ามาให้เราได้ติดตามได้จนจบแบบไม่มีเบื่อเลยสำหรับผม ต่อมาก็คือส่วนที่รู้สึกว่ามันแอบน่าเสียดายครับ แต่ก็เข้าใจในสิ่งที่ Netflix ทำนะ จะบอกแบบนี้ครับว่าตัวอย่างแม่ง spoil เว้ย คือในช่วง 1-2 ตอนแรกอ่ะเราเนี่ยจะได้เกาะติดกับตัวเอกที่จับมือกับคณินครับหรือว่าเจ้าสัวนั่นเอง ซึ่งเราดูตัวอย่างมาแล้วเนี่ยเรารู้แล้วครับว่ามันจะโดนคณินเนี่ยแทงข้างหลัง ถ้าเราไม่ได้ดูตัวอย่างมาก่อนเนี่ยมันจะมันกว่าสนุกกว่า คือมันอาจจะพอเดาออกได้แหละว่ามันจะโดนหักหลัง แต่มันจะมีจุดที่เขาบิวให้เราลุ้นครับว่าจะโดนแบบไหนกันแน่ พอไปดูตัวอย่างมันแล้วอ่ะ คือมันรู้แล้วไง กลายเป็นว่าช่วงแรกของเรื่องเนี่ย เรานั่งดูสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วอะครับ ถามว่ายังสนุกไหมมันก็สนุกอยู่ เพราะว่าเราก็ยังหนีไปไหนไม่ได้อะเราจะยังต้องเกาะ story ของตัวเอกเอาไว้ ต้องเรียนรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงมายังไง มันน่าเสียดายนะ ที่ผมไปดูตัวอย่างมันมาก่อนอะ อีกอย่างก็คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเปรี้ยงแค่ไหน คือธุรกิจขนส่งเนี่ยเราใช้กันทุกวันจริงครับ ซื้อของส่งของกันเป็นปกติอยู่แล้วล่ะทุกวันเนี่ย แต่ว่ามันจะมีสักกี่คนครับที่อยากจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลัง แล้วเข้ามาดูซีรีส์คือถ้าเปรียบเทียบอย่างสาธุคือมันตีแผ่ครับ มันตีแผ่มากๆ แล้วมันก็นำเสนออีกมุมไปเลย แล้วมันก็ dark ไปเลย แล้วเรื่องศาสนา มันต่อติดกับทุกคนอยู่แล้ว แต่สำหรับเรื่องสงครามส่งด่วนเนี่ย ผมว่ามันอยู่ใน way เดียวกันกับสาธุ แต่มันจะไปไม่ถึงขนาดนั้น เพราะมันน่าจะไม่ต่อติดกับทุกคนครับ ตรงเนี้ยมันก็น่าลุ้นน่าเสียดาย เพราะผมก็อยากให้คนสนใจกันเยอะๆ แต่ใครที่ดูคลิปนี้นะ ยังตัดสินใจว่าจะดูดีไหม ผมบอกเลยนะว่าไปดูเถอะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของข้อเสียครับ ถามว่ามันมีไหมมันก็มี แต่ว่าผมจะเล่าให้มันไม่สปอยแล้วกันครับ ใครที่ดูมาแล้วจะเข้าใจ คือมันจะมีตัวละครอยู่บางตัวที่ปูบทมาน้อยเกินไป ซึ่งมันเป็นตัวเสริมนะครับ ช่วงท้ายซีรีส์เนี่ยมันมีการเฉลย แล้วก็มีการบีบชะตากรรมของตัวละครให้มันต้องเลือก ฉากที่มันควรจะกดดัน มันไม่กดดัน ฉากที่มันจะต้องกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เกี่ยวกับการตัดสินใจของตัวละครมันดูไม่ Impact เท่าไหร่ เพราะว่าซีรีส์เนี่ยมันเล่าก่อนหน้านี้น้อยไป ไม่ใช่ว่าไม่เล่านะครับ เขาเล่าแล้วปูบทเอาไว้แล้ว แต่ว่ามันถูกทิ้งประเด็นไปพักใหญ่ๆเลยเกี่ยวกับตัวละครนี้ แล้วก็พอเอากลับมาเล่นเอ้าแม่งไม่ Impact แล้วว่ะสำหรับผม ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ตัวละครเนี่ยต้องตัดสินใจเกี่ยวกับชะตากรรมของชีวิต หรือว่าทรยศพูดเท่านี้ก็คงเข้าใจแล้วแหละครับ ส่วนข้อเสียอื่นๆก็ยิบย่อยครับ แล้วมันก็ไม่ได้น่าเกลียดแย่จนกระทบเนื้อเรื่องของตัวซีรีส์นะสำหรับผม
อย่าเริ่มทำสงครามราคา
เรื่องอื่นๆไม่ติดอะไรเลยครับ เรื่องงานสร้าง การลำดับภาพ การกำกับภาพอะไรเอ่ย อยู่ในระดับมาตรฐาน ซึ่งผมก็ไว้ใจ Netflix เรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็เห็นว่านักแสดงทั้ง 3 อย่างพี่ไอซ์สื่อ พี่เจนเย่ แล้วก็พี่พลังเนี่ย เขามีการพากย์เสียงตัวเองทับเข้าไปในเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของจังหวะจะรีวิวแบบไม่สปอยสงครามส่งด่วน เรื่องราวการฟาดฟันเกม Express แบบเข้าใจง่ายๆแต่มันโคตรมันโคตรสนุกได้เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจครับ คนไทยบ้านเราเนี่ยเก่งๆทั้งนั้น ชื่นชมไปยังนักแสดงที่ทำการบ้านกันหนักมากๆทุกคน ชื่นชมไปยังตัวผู้กำกับ แล้วก็ทีมสร้างทุกคนเลยครับ ทีมไฟ ทีมเสียง ทีมกล้อง ทีม stunt ทีม prop ทีม art คือทำงานกันหนักมากๆ ส่วนเรื่อง visual อารมณ์การดูเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึกแบบลุ้นๆขำๆ แล้วก็มีน่ารักบ้าง งานสร้างไม่ได้มีปัญหาครับ สถานการณ์การเล่นใหญ่ เขาก็เล่นใหญ่ให้เห็นกันจริงๆ เผากล่องวัสดุแบบเมามันกันเลยทีเดียว <laughs> ส่วนตัวผมชอบนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีแบบซีรีส์ตลาด แต่ก็มีคุณค่าด้านงานศิลปะที่สูงมากๆเหมือนกัน แนะนำให้ไปรับชมครับกับสงครามส่งด่วน วันนี้ที่ Netflix เท่านั้นดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันนะครับ ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์คลิปนี้เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวภาพยนตร์แบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ